อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนเป็นอำเภอที่มีป่าเป็นบริเวณกว้างพื้นที่อุดมสมบูรณ์เป็นภูเขาเกือบ35%พื้นที่ป่าของอำเภอบ้านโฮ่งมีความโดดเด่นนอกเหนือจากป่าไม้ที่อื่นก็คือมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่โดยเฉพาะนกยูงไทย ช่วงหน้าแล้งหน้าฮ้อนจะอี้เป็นช่วงที่ใบไม้ร่วงเศษใบไม้แห้งหญ้าแห้งเหล่านี้เสี่ยงที่จะเป็นเชื้อเพลิงของคนที่จะลักลอบเผา ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการวางไข่ขยายพันธุ์ของนกยูง แน่นอนหากป่าถูกเผาย่อมส่งผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเหล่านี้เจ้า
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าป่าบ้านโฮ่งเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในกรณีของเขตห้ามล่าเรื่องไฟป่าเนี่ยตามที่เรียนว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างสูงชันเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ประมาณ2 สัปดาห์เนี่ยคาดว่าใบไม้น่าจะร่วงหมดนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเสี่ยงสูงนะครับในการเกิดปัญหาไฟป่าในพื้นที่ครับสำหรับไฟป่าที่เกิดในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเนี่ยกระทบสัตว์ป่าในพื้นที่โดยตรงเลยนะสัตว์เด่นในพื้นที่ของเราก็คือนกยูงไทยนะครับเมื่อเกิดไฟป่ามาแต่ละครั้งเนี่ยนกยูงไทยเนี่ยซึ่งจะมีการผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ในช่วงที่หน้าแล้งพอดีนะครับในช่วงนี้กำลังวางไข่ในพื้นที่ป่าหากเกิดไฟป่าขึ้นมาเนี่ยแม่นกนะครับจะทิ้งรังก็ไม่กลับมาฟักไข่ทำให้ไข่เนี่ยฝ่อแล้วก็เสียไปในแต่ละปีปริมาณสัตว์ป่าในพื้นที่ก็จะลดลงครับเป็นประเด็นสำคัญมากเลยครับในเรื่องไฟป่าซึ่งทางหน่วยงานเนี่ยเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นนะครับยิ่งในช่วงที่ใบไม้ร่วงหมดเนี่ยครับ
จังหวัดลำพูนและอำเภอบ้านโฮ่งบ่ได้นิ่งนอนใจเดินหน้าบูรณาการภาคส่วนต่างๆรณรงค์เฝ้าระวังการเผาในที่โล่งทุกชนิดดำเนินการเชิงรุกสนับสนุนกำลังทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศยานสกัดกั้นไฟป่าบ่ฮื้อลุกลามในพื้นที่
เรามีการดำเนินการหลายหน่วยงานแล้วก็มีมาตรการนะครับตามที่นโยบายของทางจังหวัดนะครับที่จะดำเนินการอย่างเข้มข้นมีการระดมนะครับกำลังทั้งภาคพื้นดินนะครับแล้วก็ขอสนับสนุนอากาศยานนะครับไปดับในทันทีที่พบนะครับ
นอกจากการดำเนินการเชิงรุกดับไฟป่าแล้วด้านการรณรงค์ปีนี้ก็เชิงรุกหนักเช่นเดียวกันแม่นก็เจ้าท่านนายอำเภอ
กิจกรรมวันนี้นะครับจวนอู้ผูกมิตรพิชิตหมอกควันกิจกรรมที่สร้างการรับรู้ให้ชาวบ้านเข้าใจว่าเรามีมาตรการอย่างไรบ้างรวมทั้งถึงผลกระทบทางกฎหมายนะครับผมก็ไม่อยากให้พี่น้องชาวบ้านโฮ่งนะครับโดนจับกุมนะครับโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับผลกระทบจากหมอกควันไฟป่าไม่ว่าต่อเรื่องสุขภาพต่อร่างกายต่อชีวิตทรัพย์สินการบังคับใช้กฎหมายนะครับก็มีหลายส่วนนะครับในส่วนของพื้นที่ชุมชนพื้นที่โล่งนะครับเราก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกประกาศห้ามเผานะครับตามที่จังหวัดได้ประกาศหากมีการเผานะครับเราก็จะดำเนินการนะครับตามพรบการสาธารณสุข 2535 ก็คือจับจริงปรับจริงนะครับส่วนพื้นที่ป่านะครับก็จะดำเนินนะครับตามพรบป่าไม้พรบป่าสงวนพรบอุทยานตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีอย่างจริงจังนะครับแม้แต่พื้นที่เผาไหม้ที่ไม่ทราบตัวผู้กระทำผิดเราก็จะดำเนินคดีสืบสวนหาผู้กระทำผิดต่อไป
เข้าป่าเวลาเข้าไปทำอะไรบ้างเราเล่าให้ฟัง
อ๋อ หาผักแกงมาแกงนิดๆหน่อยๆ
ถ้าเราไม่เผาเนี่ยเห็ดไม่ขึ้นจริงไหมจริงไหมอยากรู้จริงป่ะ
อ๋อเผามาขึ้นอ่ะจ้ะลามันจะตายเนาะ
เผาหรือ
เพิ่นก็ปล่อยมันไว้อันนะกะ
เผาแล้วลาตาย
เจ้าลามันต้องตายมันจะบอกออกแล้วแค่เพิ่นมาแก้เผากันทุกวันเนี้ยไฟป่าไม่ได้หยุดเลยสงสารเขา เอาเผามาบ้านเราเนาะเราก็ไม่รู้ว่าใคร
เข้าป่าอาทิตย์ละกี่ครั้ง
ช่วงนี้ควายเป็นลูกเลยจ้ะ
ผู้ว่าแล้วก็ทีมเนี่ยจะมาบอกตาคุณยายว่าให้ฝากไปบอกน้องเพื่อนๆทั้งหลายว่า ตอนนี้มันเผาไอ้ที่เผาเชื้อเพลิงในป่าเนี่ยมันเยอะแล้วก็ทีมดับเพลิงเขาดับไม่ไหว พอดับไม่ไหวเนี่ยอากาศมันก็แย่ลงคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเนี่ยว่ามีลูกมีหลานให้บอกที เนาะ
ก่อนหน้านี้ครับนโยบายจากจังหวัดมาอย่างไรบ้างเรื่อง ป้องกันไฟป่านี่ครับ
ครับนโยบายมาประสานลูกบ้านเนาะประชาสัมพันธ์ งดเผาในที่โล่งแจ้งเนาะการเกษตรป่าเอาเครือข่ายและชาวบ้านนะครับไปทำแนวกันไฟนะครับแล้วก็ตั้งจุดตรวจ แล้วก็เฝ้าระวังเนาะลาดตระเวนนะครับเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าขึ้นนะครับก็ได้ผลนะครับเกือบ 100% ครับที่ทำมาครับเนาะชาวบ้านนะครับถ้าพบเห็นอย่างไรก็แจ้งกัน
เข้าไปหาของป่ากันบ่อยไหม
ไปช่วงนี้ก็หลงประกาศแล้วก็ไม่ได้ไปเลย
เหรอแต่ก่อนที่ไปกันก็ อยากจะให้ช่วยกันข้อหนึ่งไปบอกพวกเราเนาะตอนนี้เรื่องที่น่ากลัวที่สุดคือเผา เพราะว่าไฟป่ามัน ทุกเช้า มัน เผากันทุกวันเนี่ยดับไม่ทัน วันนี้ผู้ว่าเลยก็เลยต้องบอกต้องมาคุยกับชาวบ้านทุกคนแหละว่าช่วยให้ความร่วมมือหน่อย นะ กลัวคนเผาป่ากันเลยมาบอกว่าช่วยบอกลูกหลานทีเข้าป่าอย่าไปเผา
แล้ววันนี้ผู้ว่ามานี่ดีใจก็
ดีใจ
ดีใจ
มาเยี่ยมดีใจ
เพิ่นมาเยี่ยมพ่อราษฎรพ่อประชาชน ที่อยู่บ้านชายป่านี่ก็ดีใจที่ว่าเพิ่นยังมาถึงอยู่ ที่ว่าเพิ่นพร้อมที่จะมาช่วยเขา
แล้วอย่างเวลาเขาหันไฟนี่เขาแย่ใดห้อง
เขาก็ต้องแจ้งให้เพิ่น ต้องแจ้งให้เพิ่น หมู่ป่าไม้ หมู่ไฟป่าในบ้านนี้เพิ่นลงไปนำขึ้นไปแขวน ไปเป่าไปรับ ลึกๆคือก็จำเป็น ต้องไป
จะมีบ่อยเหรอครับไฟป่า
มันบ่อยมันช่วงนี้ตั้งใจเขารับเขาหันมาแล้ว
การลงไปพบปะเจ้าบ้านจะอี้ก็เป็นการให้เจ้าบ้านได้มีส่วนร่วมเป็นปากเป็นเสียงเป็นความหวังในการบอกต่อคนใกล้ชิดในชุมชนว่าอย่าไปเผานะเจ้าโดยหวังน้อยๆว่าจะบ่มีการเผาเกิดขึ้นในพื้นที่แต่เชื่อว่าทุกภาคส่วนต่างก็หวังใหญ่ๆเพื่อคนในพื้นที่ได้มีสุขภาพที่ดีตลอดไปไร้การเผาไร้ฝุ่น PM 2.5 เจ้า
อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผานะจ๊ะช่วยกันคนละนิด อากาศจะกลับมาสดใส PM 2.5 อย่าให้มันทำร้าย ร่วมมือร่วมใจกันไว้ ละปูนอย่าเผา